นั้นพระพุทธเจ้าไม่เคยให้เราต้องวิ่งแสวงหาสิ่งภายนอก พระองค์บอกว่าธรรมะก็ดีวินัยก็ดี ที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้วแก่พวกเธอทั้งหลาย ธรรมะนั้นจะเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเรา ธรรมะคือพระศาสดา และพระองค์ก็บอกว่า อย่าพึ่งอะไรนะอย่าเอาอะไรเป็นที่พึ่ง เว้นแต่ตนเองและธรรมะ นะบอกพระอานนท์เลย บอกอานนท์ในการบัดนี้ก็ดี คือสมัยที่พระเจ้ายังอยู่ก็ดี หรือในการล่วงไปแห่งเราก็ดี ใครก็ตาม จักต้องมีตนเป็นประทีปมีตนเป็นสรณะ ไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะ มีธรรมะเป็นประทีปมีธรรมะเป็นสรณะ ไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะเป็นอยู่ และการพึ่งตนพึ่งธรรมนั้นเป็นอย่างไร พระองค์ก็บอกว่าให้เราเจริญสติปัฏฐานสี่ มาอีกแล้วสติปัฏฐานสี่เห็นไหม อะไรอะไรก็มาลงที่สติปัฏฐานสี่ สติปัฏฐานสี่ถูกอธิบายด้วยอานาปานสติ บอกเมื่อเธอหายใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าหายใจเข้ายาวหายใจออกยาวก็รู้ชัดว่าหายใจออกยาว หายใจเข้าสั้นก็รู้ชัดว่าหายใจเข้าสั้นหายใจออกสั้นก็รู้ชัดว่าหายใจออกสั้น ทำความรู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจเข้ารู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจออก ทำกายสังขารให้ระงับหายใจเข้าทำกายสังขารให้ระงับหายใจออก